ก็ขอสวัสดีกับชาวบ้านทุกคนอีกแล้วนะ แล้ววันนี้เราอยู่กับช่อง Pre Z Channel นะครับ พูดไทยก็ได้นะ ก็เราจะมาทำการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันใน Better Minecraft นะครับ ซึ่งถามว่าผมเนี่ยเคยเล่นไหม ไม่เคยครับ ไม่ไม่เคยทำอะไรเลยนะ ก็แบบไม่เคยสร้างไม่เคยคิดที่จะแตะไม่เคยเล่น Minecraft จนจะจบนะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้ว ก็เดี๋ยวผมขอเวลาสร้างโลกแป๊บหนึ่งนะครับ นู่นสินะ อีกฟากฟ้าก็คือศัตรูอ่าไม่ใช่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pre Z Channel กันอีกเช่นเคยนะ แล้ววันนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันของผมที่เล่นคนเดียว ใช่เล่นคนเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ งงๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะโอ้ยกดตรงนี้นะ คือมันจะมีค่อนข้างที่เยอะ quest หาเหี่ยวอะไรเยอะนะ ถามว่าผมทำเป็นไหม ไม่รู้อะไรเลยนะโอ้ โอเค เราก็จะไม่รู้อะไรนะครับณปัจจุบันนี้ก็คือไม่รู้อะไรเลย โอเค อันดับแรกผมกดอันนี้ไปมั่วๆก่อนก็คือถามว่าเราอ่านไหม ไม่อ่านครับ เพราะแม่งอ่านไม่ออกตกภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เราเก็บของไปให้หมดก่อนแล้วกันนะ โอเค พอเราได้ของแล้วเนี่ยนะ แล้วก็คือหน้า ยู ไอ คือมันจะบังอะไรขนาดนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เห็น เดี๋ยวผมซูมให้นะ มันก็คือวันที่ไม่ใช่วันที่หนึ่งวันที่ศูนย์ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ งงนะครับ inventory ผมคือแปลว่าอะไรวะ ช่องเก็บของหรือเปล่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างๆนะครับ อ่า อ่า มีการกดซูมได้นะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรได้บ้าง ทำอะไร เอาชีวิตรอดไง โอ้โห ถามตั้งนาน ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการตัดต้นไม้พรามบล็อก พรามต้นปาล์มอย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าต้นนี้สามารถผลิตน้ำมันได้นะ ใช่ไหมเพื่อน โอเค basic ง่ายๆนะครับ ตอนตุยการที่เราจะชีวิตรอดเนี่ยนะ เราต้องมี ไม้ โอเค ครับ ปิ้ง นี่ได้ละ พอเราได้ไม้นะครับ เราต้องไปหาหินก่อน เราก็มาอยู่ตรง อันนี้จะเรียกว่าหินไหมเนี่ย เราก็มาอยู่ตรงหินนะ เราก็ต้องทำแบบ ที่ basic basic ที่ทุกคนทำได้ นั่นก็คือการครับที่ขุด แล้วที่ขุดแม่งอยู่ไหนวะนะ อ๋อ เราต้องครับนี้ก่อน โอเคนะครับ เราได้ที่ขุด เราต้องทำการขุดนี้นะ เพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะ มีอาวุธหินได้นะ โอเค เราก็ขุดไปก่อน ชึบมา แล้วก็ขวาน ชึบมา แล้วก็ขุดไปนะครับ พอเราได้ไม้มาจำนวน ไม้อะไรล่ะ เพิ่งไปขุดหินมา จะมาไม้อะไรก็ เราได้ไม้มาจำนวนหนึ่งนะครับ เราก็ครับอุปกรณ์ที่เราคิดว่าจำเป็นที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเกาะที่ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจก่อน โอเค เราจะไปตรงนี้ดูนะครับว่ามันมีอะไร โอ้ แม่สาวน้อย ตอนนี้เรา โอ้โห อะไรวะนะ มัน โอ้โห เพื่อนฉันกำลัง สำรวจนายอยู่โอเคเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอเคก่อนผมลืมบางอย่างนะครับ ผมต้องลืมล็อก normal ก่อนเออเพื่อให้ผมไม่โกงเกมโอ้โหเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคผมรอดละรอดอะไรล่ะสำรวจต่อโอเค อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมสามารถเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเคผมต้องกินขนมปังก่อนนะก่อนที่เราจะไปสำรวจ เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ ทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนทางขึ้น โอเคช่างมันมุดไปเลยโอ้โห จังหวะนี้ผมไม่แน่ใจตัวนี้เราสามารถปล่อยมันได้ไหม โอเคเราปล่อยมันดีกว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่าเอาให้มันถือขวานเอามันเอาขวานผมไป โอ้โหไอตัวนี้ผมไม่เคยเจอนะผมก็อาจจะงงๆหน่อยนะมันเป็นตัวอะไรแว็กซ์หรืออะไรช่างมันแล้วกันโอเค เราเอาฟางก่อนนะเพื่อไปทำกับข้าวโอเค ชึบ ชึบ อืมในหีบนี้ก็มีอาหารโอเคค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็ขโมยไปด้วยเลยเตาเผา ขโมยไปทุกอย่างนะครับโอเค แล้วมีอะไรอีกไหมเตาเผานี้เราก็ ขโมยไปนะครับของคราฟไม่ต้องนะของคราฟเราคราฟได้ง่ายนิดเดียวนะเราออกก่อนแล้วก็ดู map ก่อนนะครับซึ่ง map มันค่อนข้างที่จะงง งงมากเดี๋ยวก่อนนะอันนี้น่าจะเป็นภูเขาอะไรอะมีปลาหมึกสีแดงด้วยเหรอ โอเคนะครับเราอันนี้คืออะไร beach ชายหาด river อันนี้ swamp swamp ป่าโกงกางเหรอถ้าแปลไทย โอเค โอเคแล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ยอันนี้คือตัวอะไร เดี๋ยวผมลองไป อ่าผม mark บ่ได้ mark ไม่เป็นว่ะโอเคผมจะทำการเดินไปดูก่อนผมไม่แน่ใจว่ามันคือวัวหรืออะไรก่อนที่เราจะไปนะครับเราขุดถ่านก่อนนะ ขุดเอาถ่านก่อน ถ่านนั้นเราต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ ใช่ครับ เราต้องจะเป็นต้องใช้ถ่านเพื่อนนายมีที่ขุดไหมโอเคนี่ก็น่าจะเป็นเพื่อนพ้องเราไปจนจบคลิปหรือไม่ โอเคเราพยายามขึ้นไปยังเหน็ดเหนื่อยนะ โอเคผมไม่แน่ใจว่ามันจะมันคือวัว โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ประตู นรกนะซึ่งถามว่าเราได้อะไรในนี้ไหมได้ครับได้ทองโอเคเราก็เก็บ หีบเอาเก็บไปด้วยเลยไหม ไหนๆก็มาทั้งทีซึ่งประตูนรกนี้เราถามว่าเราจะใช้ไหม น่าจะได้ใช้นะครับแต่ผมก็ต้องดูแมปอีกละเปิดแมปอีกละเราจะไป อยู่ตรงไหนดีโอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะขอเข้าไปในป่าตรงนี้ก่อนละกันนะคือก่อนที่ผมจะไปนะผมก็มาเจอไอ้นี้คือผมมีฟังก์ชันในการเปียกน้ำด้วยเหรอ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าในนี้นะ มันจะมีอะไรนะแม่สาวน้อย คือผมเป็นไปได้ว่า โอ้โห กูกลับเลย กูกลับเลย ไอ้ห่า กูก็นึกว่าแบบมันเป็นถ้ำที่แบบมีแยงแมงมุมแล้วมันเป็นถ้ำที่เคยลงไอ้ห่าแมงมุมเต็มเลยไป ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในป่ากับบึงข้างๆ ผมแน่ใจว่าเราจะก้าวข้ามขีดจำกัดนะครับ ก็คือเราจะข้ามมหาสมุทรไป ผมไม่แน่ใจว่าจะเจออะไรหรือเปล่า ผมอยากเจอที่ดีๆนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวขอแว้นเรือก่อนแล้วกันนะโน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 ไม่ใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาสำรวจแป๊บหนึ่งว่าเราจะไปตั้งถิ่นฐานที่ไหน เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการมาที่ป่าไบโอมสีชมพู ซึ่งผมคิดว่าเราควรตั้งถิ่นฐานตรงนี้แหละนะ ง่ายสุด เอ้ย แม่งเอ้ย ไม่ ผมอยากได้ขนแกะ ไอ้ห่า ลุงงี้เราไปทำแมงมุมเมื่อกี้ เราควรที่จะไปเอาใยแมงมุมมาทำเตียง ไม่เป็นไรครับ โอเค เราก็ถือว่าประสบการณ์เราไป โอเค ก่อนที่เราจะลงไปในนี้ ไม่ลงหรอก เฮ้ย เสียงอะไร ก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับ เราต้องหาทรัพยากรแล้วผมเห็น creeper ซอมบี้ spider โอ้ shit โอ้โอ้โห แม่งเอ้ยนะ คือผมก็ตัวเป็นเม่นเลย อือหือไม่เม่นนะ มีดอก โอ้โห กว่าจะรอดมาได้ก็สูญเสียไปหลายอย่าง ไม่สูญเสียหรอก เสีย energy นะครับ ซึ่งตอนนี้นะ คือผมขาดใยแมงมุมแค่อันเดียวเท่านั้น ซึ่งผมก็ไม่สามารถที่จะทำการหาได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ อือหือ แล้วกูจะโดดลงไปทำไมนะ โอเคนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นถ้ำมีใยแมงมุมให้เพื่อน ไม่มีนะ ก็คือในวณเวลานี้นะครับ ซึ่งเราจะหาสิ่งที่ทำนั่นก็คือการเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะสร้างบ้านแล้วนะ ก็ขอให้บ้านมันดูดีหน่อยแล้วกันนะ โอเค ผมขอเก็บของเก็บก็ไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ไม้นี้ทำงี้ได้ โอเค โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันนะ
A few minutes later.
ผมก็ได้ทำการเคลียร์ไประดับหนึ่งแล้วนะ ก็เคลียร์ประมาณนี้ โอเค ผมเห็นเหล็กห้ามใจไม่ไหว ขุดเหล็ก โอ้โห ขุดเหล็ก จะให้กูตกน้ำอีกเหรอเพื่อน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เหล็กแล้วนะ ต่อไปนะครับ ภารกิจต่อไปเราค่อนข้างที่จะผมค่อนข้างเลยล่ะ ผมเคลียร์ของเรียบร้อยนะครับ ก็อ่านแป๊บหนึ่งคู่มือเรา โอเวอร์โบผมไม่แน่ใจว่าผมจะต้องเอาชนะตัวอะไร งงเหมือนกันนะ แต่ช่างมันก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็ต่อไปนะครับ ผมจะต้องไปหาทรัพยากรมาสร้างบ้านอย่างเช่น หิน นะ เดี๋ยวผมจะไปลงถ้ำแล้วก็ตัดไม้อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งไม้ผมก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ คือของมีอะไรเยอะมากนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อนนะ ก็คือเอาพวกอะไรไม่ได้ใช้นะครับ อ่า แบบ อ่า cobblestone ได้ใช้ แล้วข้าวนะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนิดนึง ก็ครับไปเลยนะ โอเค สามสิบหกอันเราลงถ้ำก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ซึ่งก็ใหญ่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเค อาหาร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้ ได้ใช้ โอเค โอเค ค่อนข้างที่จะเคลียร์นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นคือการตัดไม้นะ แล้วก็ขุดหิน ซึ่งผมจะไปขุดหินก่อน โอเค โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอเค เกมค้าง ไม่ได้ค้างหรอก มันเผลอกดนะ โอเค ผมก็จะทำการขุดหินอะไรพวกนี้ก่อน โอเค โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ซึ่งมีอะไรมาใหม่อย่างนั้นเหรอ โอ้โห คือมันมีครับอะไรเยอะมากเลยนะ แต่ผมไม่รู้ อันนี้คืออะไร เป็นอาวุธไอซ์สกอต อ่า ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้หาเหี่ยวอะไรเลย มันเล่น มึงมาเล่นเกมทำไมเนี่ย โอ้โห แล้วก็คือก็อาจจะมีบางคราวบางคราแบบ อ่า เดี๋ยวผมก่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมพิมพ์ยังไงวะ แบงค์เหรอ แบ็ค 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 บี แบ็ค โอ้โห แม่งได้กล้องสองลังไกล ก็อาจจะดูงงวยแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งก็ของ อ๋อ ผมต้องกดในนี้ โอเค ถึงผมจะรู้นะครับว่าผมคราฟอะไรได้บ้าง ผมไม่แน่ใจว่า รู้สึกว่ามันจะมีกระเป๋าอยู่นะ ว่าอันนี้อะไรอ่ะ กระเป๋าน่าจะอยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้คืออะไร ที่เจ็ตสกีอย่างนั้นเหรอ เอ้ย อันนี้คืออะไรอะ กล่องคราฟ Cherry Oak Crafting Table มันต่างกันยังไง โอเคนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีอะไร เดี๋ยวผมขอลองหาดิ Bag อย่างนั้นเหรอ ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่า backpack เหรอ backpack backpack ไม่มีนะครับ back back กูเขียนถูกป่าวะ back โอเค ผมดูก่อน B A back โอ้โห กูแปล อันนี้ backpack แบบนี้ อันนี้เรียกว่าอะไร basin backpack อ๋อ backpack แบบนี้ โอเคนะครับ อ่า นี่นี่เจอละ ซึ่งเราสามารถขับได้อย่างเล็กๆน้อยๆ โอเค ก่อนที่เราจะไปลงถ้ำกัน นอน นอนก่อนนะ โอ้โห อะไรเนี่ย achievement อะไรเต็มนะ เต็มเลย โอเค ก่อนไปนะครับ เราจะต้องไป มีแม่มดด้วย อ่า ผมคิดว่าเดี๋ยวผมขอสำรวจแถวๆนี้ก่อนละกัน ตรงนี้นะ เพราะว่ามันอาจจะมีวัวนะครับ แต่ก่อนที่เราจะฆ่าวัว แม่มดเราอยู่ไหน น่าจะอยู่ในถ้ำนะ โอเค เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน โอเค ผมจะไปหา backpack ของผมก่อนละกันนะ เจ้าวัว เจ้าวัวนะ นายอยู่ไหน อันนี้มันไม่ใช่วัวเหรอ ทำไมมัน อ๋อ นี่ไง drop หนังอยู่ drop ยาก drop เย็นแท้ เหลืออีกสองตัว ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เรามีสี่นะครับ ซึ่งก็ได้กระเป๋าอันเล็กละ แต่ผมอยากได้อันใหญ่ไง อยากได้อันใหญ่ นายนะ รู้ชะตากรรมของนายแล้วใช่ไหมเจ้าวัว ไป เจ้าวัว ยอปุ๊บ ปุ๊บ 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 โอ้ย โอ้ย มานี่ โอ้โห ไม่ drop ไม่ drop ให้ผมอีกแล้ว เพื่อน ทำไมนายถึงไม่ drop ให้ฉัน ฉันไม่เข้าใจ อันนั้นก็หมี ไม่ใช่วัว คือผมก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ ในการรวบรวมชิ้นเนื้อ โอ้โห รวบรวมอย่างนานนะ โอ้โห กว่าจะได้แบบทำอะไรสักอย่างนานมาก เราได้ backpack ที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมสามารถใส่ได้ไหม ได้ เฮ้ย อะไร อย่า อย่ามานี่ มาดิ โอเค ผมได้ backpack แล้ว ผมจะทำยังไงต่อ ก็คือ equipment and bag อ่า ผมไม่แน่ใจว่าผมจะต้องเก็บไงวะ ชิบหาย ใช้ไง โอ้ไม่นะ อันนี้คืออะไร ผมชิบหายแล้วมีกระเป๋าแต่เสือกใช้ไม่เป็น มีกระเป๋าอยู่ข้างๆนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มตรงนี้หรือเปล่า อ่า แล้ว equitable in the bank back target soul โอเค ช่างแม่งเถอะนะ โอเค เราได้เสร็จแล้วนะ ก็ตามที่ผมบอกนะ ก็คือเราจะไปลงถ้ำกันนั่นเอง ซึ่งอาหารก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะ คือเนื้ออะไรมันได้เยอะมาก เดี๋ยวผมขอเผาก่อน เผาทิ้งไว้นั่นแหละนะ แล้วก็เก็บเนื้อไว้ก่อน โอ้โห เนื้อสิบแปดอันเพื่อน โอเค เอาไว้นี้ เราจะไม่จำเป็นใช้อะไรขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปหาถ้ำก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ เฮ้ย มันก็ไม่ใช่ถ้ำหรอก โอ้ ชิบหายละ เดี๋ยวก่อน ถ้าผมขุดลงไปเป็นไรไหม เป็นแน่นอนตรงนี้ โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะเจอถ้ำอย่างนั้นเหรอ โอเค โอ้ โอ้โห ดีไม่ตายนั่นน่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่าในสักที่หนึ่ง ค่อนข้างที่จะไกลจากบ้านผมพอสมควรนะครับ โอเค อ่า เจอซอมบี้นะ เราเจอซอมบี้ เราเจอเหล็ก โอเค เราจะลงไปดีๆ หรือจะลงไปด้วยน้ำตา เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห โดดลงมา โอ้โห บล็อกอยู่เพียงแค่เอื้อมมือ